วันหยุดนรกมีในวันสำคัญต่างๆดังนี้ ฟังให้ดีนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าประสบการณ์ที่ท่านได้คุยกับท่านพญายมไว้ว่า ครั้งหนึ่งพญายมกับนายบัญชีมาเที่ยววันออกพรรษา หลวงพ่อถามท่านว่า ลุงมีข่าวอะไรมาบ้างล่ะ ท่านบอกว่าไม่มี ผมหยุดนรกการ3 วัน มีเมื่อวานคือวันออกพรรษา วันนี้วันปาวารณา และวันถัดไปอีก1 วัน 3 วันนี้ผมไม่สอบสวน วันหยุดนรกมีในวันสำคัญต่างๆดังนี้ ฟังให้ดีนะคะ 1. วันออกพรรษา 2. วันวิสาขบูชา 3. วันมาฆบูชา นอกนั้นพญายมท่านไม่หยุด หลวงพ่อเลยถามว่า ถ้าเวลาที่ลุงไม่สอบสวน พวกที่คอยการสอบสวนเขาจะมีอิสระใช่ไหม พญายมก็บอกว่าตามปกติเขามีอิสระอยู่แล้ว ไอ้ที่ยมพบาลเขาไปยืนรอน่ะ เขารอให้คนไม่ตกนรกเท่านั้นเอง เพราะท่านไม่ได้มีหน้าที่ให้ใครตกนรก แต่คนพวกนั้นต้องไปตามกฎแห่งกรรม หลวงพ่อเลยถามท่านว่า ถ้าเขามีอิสระอย่างนี้ เขาจะไปที่อื่นได้ไหม ท่านยมพบาลจึงบอกว่า เขาจะไปไหนก็ได้ เพราะถึงเวลาสอบสวน เขาก็จะมาเอง เพราะกฎของกรรมมันบังคับให้เขาต้องมา หมายความว่าเขาจะต้องถูกสอบสวน ไม่งั้นเขาจะลงนรกทันที แต่ถ้ามาที่นี่ เขายังมีโอกาสพ้นจากนรก หลวงพ่อถามต่อว่า ถ้าบรรดาญาติอุทิศส่วนกุศลให้ เขาจะมีโอกาสได้รับไหม ท่านก็ตอบว่า ถ้าญาติฉลาดได้รับทุกคน ญาติฉลาดหมายความว่า เวลาทำบุญเนี่ยทำให้เฉพาะเจาะจง ระบุชื่อไปเลย เพราะเวลานั้นเนี่ยยังเป็นเวลาปลอดโทษอยู่ เขาจะมีสภาพคล้ายกับสัมภเวสี หลวงพ่อจึงถามต่อว่า แล้วทำบุญอย่างไหนล่ะ ดวงวิญญาณเหล่านี้ถึงจะขึ้นสวรรค์ มีความสุขมาก หรือมีความสุขน้อย หรือไม่ได้รับเลย ท่านพญายมจึงบอกว่า แดนใดไม่มีบุญ ทำแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน หมายความว่าพระบางคนเนี่ย เป็นพระแต่หัว เป็นพระแต่ผ้าเหลือง นี่แหละ ทำไปเท่าไหร่เจ๊งหมด ทำไปเท่าไหร่ขาดทุนหมด ถ้าทำบุญในเขตที่มีบุญน้อย อานิสงส์ที่เขาจะได้รับก็น้อย แต่ถ้าทำบุญในเขตที่มีอานิสงส์มาก บุญที่เขาจะได้รับมันก็มาก และสิ่งที่ควรทำคือ สังฆทานดีที่สุด ท่านจึงบอกต่อว่า ไปบอกชาวบ้านเขานะ ว่าคนที่ผมจะช่วยได้จริงๆ ต้องเฉพาะคนที่ผ่านสำนักของผมเท่านั้นนะ อย่างสัมภเวสี เปรต อสุรกาย ไม่ผ่านท่าน ท่านช่วยไม่ได้ แล้วคนที่ลงนรกทันทีเนี่ย ท่านก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน เพราะไม่ได้ผ่านสำนักท่าน หลวงพ่อจึงถามต่อว่า แล้วทำอย่างไรล่ะ ความแน่นอนจึงจะปรากฏ ท่านจึงจะช่วยได้ ท่านก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนตายเนี่ย ถ้าเรายังไม่มั่นใจให้บอกว่า ถ้าบุคคลนั้นยังไม่มีโอกาสโมทนาเพียงใด ขอให้ท่านพญายมราชเป็นพยานด้วย หากว่าพบเธอผู้นั้นเมื่อใด ขอให้บอกเธอโมทนาเมื่อนั้น สรุปแล้วนะคะ ใครก็ตามที่ญาติเพิ่งจะเสียในช่วงนี้เนี่ย ก็สามารถไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาในช่วง 3 วันนี้ได้นะคะ นั่นคือวันออกพรรษา วันวิสาขบูชา และวันมาฆบูชา และที่ใกล้จะถึงที่สุดนี่คือวันออกพรรษาค่ะ แต่ตัวเราเองอย่าไปรอให้ลูกหลานมาทำบุญให้เลยนะคะ ของแบบนี้มันไม่แน่ พึ่งตัวเองทำด้วยตัวเองดีที่สุด เห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉันหมายไทม์คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ